เราจะต้องซาวข้าวสักประมาณ สองสาม น้ำ สามสี่ น้ำก็ได้ ซาวให้น้ำใสเลย ข้าวโพดนึ่งประมาณสักสิบนาทีครับ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาเฉือนเอาเนื้อนะครับแยกส่วนที่แบบชิ้นสวยๆแบบนี้นะเอาไว้สำหรับตกแต่งหน้าขนม ส่วนตัวที่เราจะใช้ไปต้มกับข้าวเหนียวเปียกนะครับให้เราแยกให้เม็ดเขาแบบแยกออกจากกันนะครับร่วนๆแบบนี้กะทิสำหรับราดนะครับตัวนี้จะเป็นแป้งข้าวเจ้าใส่กะทิลงไปนิดนึงก่อนนะครับอันนี้เราก็ละลายแป้งก่อนละลายน้อยๆแบบนี้นะครับมันก็จะละลายง่ายกว่าใจเย็นๆครับคนไปเรื่อยๆแป้งข้าวเจ้าละลายดีแล้วนะครับผมก็ใส่เกลือลงไปตามด้วยกะทิที่เหลือทั้งหมดครับ เราต้มน้ำกะทินะครับหรือว่าหัวกะทิราดเนี่ยเราใช้ไฟอ่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆเราต้องคนเป็นระยะนะไม่งั้นมันจะไหม้ก้นหม้อนะครับตอนนี้เราจะเห็นไอความร้อนจากกะทินะครับขึ้นมานะครับผมก็จะใส่ใบเตยลงไปสักสองใบนะพอเริ่มมีไอเราก็ใส่ใบเตยลงไปได้เลยกลิ่นมันก็จะหอมขึ้นมานะครับ ทำขนมไทยใจเย็นๆนะครับค่อยๆกวนไปเรื่อยๆนะครับจนน้ำข้นเหนียวเลยนะแต่มันจะไม่เหนียวมากนะน้ำกะทินะครับสำหรับราดหน้าเราเนี่ยข้นละ ปิดเตาเลยครับยกลงนะครับเดี๋ยวนี้เราไปพักไว้ก่อนเราละลายแป้งมันสำปะหลังกับน้ำก่อนนะครับก่อนที่จะนำไปกวนกับข้าวเหนียวเปียก น้ำเดือดแล้วนะครับก็ใส่ใบเตยลงไปเสร็จแล้วเบาไฟลงเราก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปเลย ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะครับแล้วก็คนเป็นระยะนะครับแล้วเราจะต้องสังเกตตัวข้าวนะครับบอกไม่ได้นะว่าต้มประมาณสักกี่นาทีนะคอยเช็คเป็นระยะนะครับจะเห็นว่าเม็ดสวยนะอันนี้คือไม่ต้องบานเอาแค่แบบเม็ดสุกนะครับแต่ว่าไม่บานนะครับเสร็จแล้วชิมครับถ้าเราชิมแล้วไม่มีไตแล้วเนี่ยใช้ได้ละ พอได้แล้วนะครับก็ใส่แป้งมันสำปะหลังละลายน้ำเลยนะครับระหว่างที่ใส่แป้งมันสำปะหลังนะครับคนไปด้วยนะหลังจากใส่แป้งมันสำปะหลังไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใส่น้ำตาลทรายนะครับ คนให้เข้ากัน จากนั้นก็ตามด้วยข้าวโพดครับ เสร็จเรียบร้อยข้าวเหนียวเปียกข้าวโพดของเราก็หน้าตาประมาณนี้ โอ้โหน่ากินมาก ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยสวนดุสิตด้วยนะครับสำหรับสูตรดีๆแบบนี้นะครับ อืม